สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีสินค้าใหม่นะครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นมีดโบวี่เล็กนะครับเป็นมีดพกมีดเดินป่านะครับ พกพาง่ายพกพาสบายนะครับใช้งานนะครับสะดวกสบายนะครับกระทัดรัดนะครับ เนี่ยครับ ใบมีด ทุกเล่มนะครับความยาวโดยประมาณอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะครับพอดีเลยนะครับ ไม่สั้นและไม่ยาวมากเหมาะสำหรับใช้งานนะครับเดี๋ยวให้ดู เล่มที่หนึ่งนะครับมีสองแบบนะครับมีแบบขัดขาวแล้วก็ทิ้งผิวไฟครับ นี่นะครับไม่สั้นไม่ยาวนะครับ ความยาวนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ เล่มแรกอยู่ที่เจ็ดนิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วครับ นี่ทำคมหลอกด้านหลังนะครับเป็นสไตล์ของโบวี่เลยนะครับ นี่สวยงามมากครับ ด้ามเป็นไม้พยุงทั้งหมดเลยนะครับ แหมสวยจริงๆครับ นี่ครับ รับประกันว่าด้ามสวยทุกเล่มนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเล่มเล่มนี้เล่มที่สาม เจ็ดนิ้วอ่าเจ็ดนิ้วนะครับ แหมสวยจังเลยนะครับ ราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เดี๋ยวดูเล่มนี้เหมือนจะยาวหน่อยครับ อ๋อเล่มนี้อยู่ที่ หกจุดเก้า นะครับ หกจุดเก้า สองนิ้วเหมือนกัน เล่มนี้อยู่เจ็ดนิ้วนะครับ ชุดนี้มีอยู่สิบเล่มนะครับสอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเล่ม เล่มนี้มันก็เหมือนจะยาวกว่าเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วเท่ากันนะครับ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้ว สันประมาณห้ามิลครับ เดี๋ยวดูเล่มขัดขาวนะครับ เจ็ดนิ้ว สองนิ้ว สันประมาณ สี่จุดห้า มิล นี่ดูลายด้าม สวยมากนะครับ คล้ายๆกับมีดแร่แต่เป็นคนละทรงกันนะเห็นไหมครับตัวนี้จะออกเป็นทรงแบบโบวี่แต่ว่าใช้งานเหมือนกับมีดแร่นะครับ หมดราคาโปรแล้วนะครับ ขึ้นเดือนใหม่แล้วครับเดือนตุลาคมแล้วครับ เล่มละ หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อนๆครับนี่สนใจก็อุดหนุนกันได้นะครับมีอยู่สิบเล่มนะครับ มีอยู่สิบเล่มนะครับ เล่มละ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคนะครับรายละเอียดการติดต่อนะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า กดลิงก์ ไลน์ นะครับกดลิงก์ ไลน์ ที่อยู่ใต้คลิปหรือในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ทักมาได้นะครับ มาให้ดูด้านชัดๆอีกทีครับ รับประกันว่าสวยทุกเล่มแล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับสวยจริงๆนะครับ โอเคนะครับ สนใจเล่มไหนทักมาได้นะครับวันนี้ขอจบการรีวิวมีดโบวี่เป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ